นะเรื่องการทำใจให้ยอมรับความจริงนะจะได้เลิกบ่นเลิกเพ้อ พระอาจารย์เจ้าขานู่นนี่นั้นวายพระอาจารย์ก็ซอยไผ่บ่ได้ละ ได้แค่บอกได้แค่สอนนั่นแหละ เอาไป ฝึกเอาไปปฏิบัติ นะฝึกละฝึกวางความโลภความโกรธความหลงนะความอยากความไม่อยากนู่นนี่นั้น นะรู้จักฝึกจิตฝึกใจรู้จักข่มใจ รู้จักสอนตัวเอง รู้จักห้ามตัวเอง นะ มาอีกแล้ว พระอาจารย์ผมอยากรู้ว่าทำไม แฟนทิ้งผมไป อันนี้พระอาจารย์กับรู้คือกัน เจ้าก็ต้องไปถามแฟนของเจ้าแหละ พระอาจารย์บอกเกี่ยว จะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยสุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงใจคนเปลี่ยนได้ เมื่อกี้ทาง YouTube ก็อันนี้แหละพระอาจารย์ครับพระอาจารย์เจ้าขาโยมทำใจไม่ได้ทำไมเขาทิ้งทำไมเขาเท ทำไมนู้นทำไมนี้แล้วก็ทำไมนั้น การเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญการจากกันก็ไม่ใช่เรื่อง บังเอิญมันมีระยะเวลาของมัน นะสุดท้ายเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะไม่มีใครรัก ก็หัน มารักตัวเอง ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด สักวันหนึ่งก็ต้องจากกัน ไม่จากเป็นก็จากตายเลิกตั้งคำถามทำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้แล้วก็ทำไมอย่างนั้น มันจะทำไมล่ะ ก็มันเป็นอย่างนั้นนะก็ต้องยอมรับความจริง นะมันไม่ใช่ของเรา โอ้ยเนาะโลกมนุษย์ อยู่กับศีลอยู่กับธรรมการยอมรับความจริงเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนความจริงแต่มันเปลี่ยนเราให้อยู่กับความจริงได้ทำใจได้ยอมรับได้ เนี่ยถ้า ไม่ยอมรับมันก็อย่างนี้แหละวกวนเวียนวน ซ้ำซากมากเรื่องราวไม่จบไม่สิ้นน่าจะคงจะ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่องไว้ อดทนเอา เนี่ยเราไม่เคยฝึกทำใจไว้ก่อนเรา มัวแต่ยึดติดนู่นนี่นั้นผัวกูเมียกูแฟนกูอันนู้นอันนี้อันนั้น พอ วันหนึ่งต้องจากกัน จากเป็นจากตายจากร้ายจากดีจากเร็วจากช้าสุดท้ายมันก็ต้องจากมันไม่มีอะไรเป็นของเราเจอกันชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้อยู่กับความจริง ไม่ใช่อยู่ด้วยความเพ้อฝันอยู่อย่างมีสติ อยู่กับปัจจุบันยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ด้วยอะไรปัญญา บางครั้งเนี่ยคนบางคนเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะอยู่กับเราตลอดไป นะแต่เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ นะแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็อดทนนะอย่างนี้ ความทุกข์นะ ที่เกิดขึ้นนะ มาเพื่อสอนเรา นะให้เรารู้จักหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ ปัญหาเกิดขึ้นนะก็เพื่อสอนเราให้เกิดปัญญา ใจคน เปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นความรักนะถ้ารักให้เป็น มันก็ไม่เป็นทุกข์ ความรักเนี่ย ไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่ความยึดติดเนี่ย ที่ทำให้เราทุกข์ ไอ้เรื่องชีวิตคู่เนี่ย คู่ชีวิตนะ ถ้าอยู่แล้วทุกข์ก็อย่าอยู่ <laughs> ถ้าเลิกแล้วทุกข์ก็อย่าเพิ่งเลิกนะ ประคับประคองไปก่อน ปัญหาก็อยู่ที่ตรง หัวใจเราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็แค่นั้น อดทนเอาใจอภัยอดออม <laughs> รักไม่เป็นก็เป็นทุกข์แต่รักด้วยกิเลสตัณหาครอบครองยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้ารักด้วยเมตตา นำหน้านะ กรุณา นะ มุทิตา สุดท้าย อุเบกขาปล่อยวาง วางที่ใจ นะ อย่างเนี้ย แต่มาถามว่าทำไมพระอาจารย์ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้นะพระอาจารย์ไม่รู้ ไปถามคนคนนั้น <laughs> เป็นแนวไหนเนาะมาได้ทุกวัน พระอาจารย์ก็ไม่ได้ไปมีใครสักหน่อยพระอาจารย์ก็อยู่กับศีลอยู่กับธรรมเรื่องของโลกมนุษย์โลก อกหักรักคุดโดนทิ้งโดนเททุกทั้งนั้นนะถ้ารักไม่เป็น ปล่อยความยึดติดนั่นแหละ เอาไปยึดมั่นถือมั่นของกูของกู อย่าไปยึดติดกับคนที่ทำให้เราผิดหวัง มันก็แค่ช่วงหนึ่งของชีวิตมันไม่ใช่ทั้งหมด ถือว่ามันผ่านมาให้เราชดใช้เวรกรรม พอหมดเวรหมดกรรม มันก็จากไปเนี่ยตัวเรานั่นแหละไม่ยอมหมดเวรหมดกรรมไปยื้อ ไว้นั่นแหละโดยการคิดซ้ำไปซ้ำมา เศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์ โน้นนี้นั้น บางคนเนี่ยมีคนรักแต่ไม่มีความสุขบางคนไม่มีคนให้รักแต่ก็มีความสุข เพราะอะไร เพราะว่าความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่มีหรือไม่มีใคร ว่ากันไปอดทนเอาก็แล้วกัน เนาะ ฮะเจริญพรเด้อ ก็ดีเหมือนกันมาบ่นมาเพ้อพระอาจารย์จะได้มีแนวเผื่อ ท่านอื่นกำลัง อกหักรักคุดโดนทิ้งโดนเทโน่นนี่นั้น <laughs> ก็มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะการที่เราได้เจออะไร เป็นเรื่องของกรรมจัดสรรเท่านั้น มันมีระยะเวลาของมันอยู่ การได้มาเจอกัน หรือการจากกัน มันมีระยะเวลา จากเป็นจากตายจากร้ายจากดีจากวันนี้จากวันหน้าสุดท้ายก็ต้องจากแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่มีอะไรเป็นของใคร เจอกันชั่วครั้งชั่วคราว เป็นเรื่องของกรรมจัดสรรเท่านั้นมันไม่มี เรื่องบังเอิญ เนี่ยถ้าไม่มีกรรมต่อกันก็ ไม่มีโอกาสได้มา เจอกันได้มารู้จักกันเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของ พ่อแม่ลูกญาติโกโหติกาผัวเมีย คนรักอะไรเงี้ย ถึงเวลามันก็ ไปตามทางทางใครทางมัน เมื่อมีมาก็มีไป ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง อุปสรรคหนักเบาปัญหาสมหวังผิดหวังนู้นนี่นั้น เป็นเรื่องกรรมจัดสรรนั่นนะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือปัจจุบันนี่แหละทำให้ดีก็แล้วกันเจออะไรก็ยอมรับความจริงซะอย่ามัวปฏิเสธความจริง เนาะ ก็ดีแล้วแหละนะอกหักรักคุดเป็นทุกข์นะสนใจฟังธรรมธรรมะช่วยได้นะอย่าทิ้งธรรมก็แล้วกัน เสียใจก็อดทนเอาเจ็บใจก็อดทนเอาอะไรอาวรณ์ก็อดทนเอา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมความจริงความเป็นธรรมดา เจอจำพรากจากกันเกิดแก่เจ็บตาย น่าก็มีปัญหาเนี่ยพระอาจารย์ เจ้าขาพระอาจารย์ครับบางคน โดนทิ้งโดนเทอกหักรักคุด บางคน ผัว ไปมีเมียน้อยเมียไปมีชู้ เมียตายผัวตายทำใจไม่ได้ โอ้สารพัดปัญหานั่นแหละ พึ่งศีลพึ่งธรรมนี่แหละ ค่อยๆฝึกค่อยๆละค่อยๆวางอดทนเอา ฝึกจิตฝึกใจของเราให้เข้มแข็ง มีสติสัมปชัญญะเรียนรู้กายใจของเราไปอารมณ์ทั้งหลายแหละ ถ้าเราไม่ไปเติมไปเสริมไปต่อมันก็ เดี๋ยวมันก็ หายไปเองแหละ พยายามมีสติบ่อยๆรู้เท่าทัน แต่ถ้าเราเผลอสติมันก็หลงไหลได้ปลื้ม โดนกิเลสมันหลอกโดนกิเลสมันกินหัว กูได้กูเสียกูมีกูเป็น กูอย่างนู้นกูอย่างนี้กูอย่างนั้น <laughs> คือมันหลงเข้าไปในอารมณ์ ที่เราเป็นทุกข์เพราะความยึดติดนั่นแหละผัวกูเมียกูลูกกูอันนู้นอันนี้อันนั้น ว่ากันไป เนาะ ถ้ามาถามพระอาจารย์ทำยังไงพระอาจารย์ก็บอกว่าทำใจ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง นะทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันคือการเริ่มต้น นะทุกๆการเริ่มต้นมันย่อมมีปัญหา ทุกๆปัญหา มันก็ต้องมีทางออก ออกทางไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> นะ เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ นะแต่เราเปลี่ยนปัจจุบันได้ นะถ้าเราเปลี่ยนปัจจุบันได้เราก็เปลี่ยนอนาคตได้ นะมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองไปข้างหลัง อย่างมีบทเรียน จบให้เป็น <laughs> จบที่ใจนี่นะ ยอมรับอะไรได้ก็ยอมรับซะนะ อย่างที่บอกแหละอดีตอย่าเก็บมาเล่าเรื่องเก่าอย่าเก็บ มาคิด ใครจะถูกหรือใครจะผิด แล้วแต่ <laughs> กรรมใครกรรมมันอยู่แล้ว นะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อะไรที่มันไม่มีค่า นะก็อย่าไปจำอย่าไปใส่ใจ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไป จงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ ชีวิตที่ผ่านมาคือครูชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ก็ดีเหมือนกันเผื่อ ท่านอื่นกำลังเจอปัญหาเดียวกันก็ จะได้เก็บไปคิดนะ อย่ารักใครมากนะจนกลายเป็นหลง และก็อย่าคิดว่ารักมันจะมั่นคงจนไม่เผื่อใจไว้ นะ อย่าคิดว่าชีวิตมันจะสนุกสนานเสมอไป นะ เพราะ เมื่อเราไม่เหลือใครก็ต้องเรียนรู้ให้ได้ที่จะอยู่ลำพัง มาคนเดียวไปคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมองดูรอบกายทุกอย่าง มาลาย เนี่ยเมื่อคิดที่จะรักเนี่ยก็ต้องทุกข์ให้เป็น ไม่คาดหวังไม่ยึดติด แม้จะรักแค่ไหนก็ต้องเผื่อใจ เพราะมันอาจจะจบลงแบบไม่สวยงามได้ทุกเมื่อเนี่ยมันไม่แน่นอน ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง จะได้ทำใจได้ รักแบบมีสตินั่นแหละ เผื่อใจไว้บ้าง ถ้าทุกสิ่งมันไม่เป็นแบบที่เราคิด คิดเองเจ็บเองนะ เจริญพรเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอน คบแล้วก็เลิกได้ มั่นแล้วก็ถอนมั่นได้แต่งแล้วก็หย่าได้ มีลูกด้วยกันก็เลิกกันได้ นะความรักมันไม่แน่นอนนะเผื่อใจไว้บ้างก็ดี เลิกบ่นเลิกเพ้อ พระอาจารย์ก็ช่วยใครไม่ได้หรอกก็ได้แค่พูด ให้คิดนั่นแหละ จะคิดได้ไม่ได้ก็แล้วแต่โยมเถอะ ใจใครใจมัน ไม่มีอะไรแน่นอน